ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
โซเชียลได้แห่แชร์คลิปผู้ขายลอตเตอรี่รายหนึ่งนะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์จากเพจเกรียงไกรไทยอ่อน พร้อมกับมีข้อความระบุว่า งานเข้าผู้กำกับชนแดน ส่วยพันธมิตร 250 บาทต่อเดือน ผู้กำกับสั่งมาจริงอย่างที่คลิปเล่าไหมโปรดชี้แจงด่วน ชาวบ้านสงสัย เครดิตวิถีชีวิตพื้นบ้าน ข่าวสารบ้านเฮาซึ่งหลังจากคลิปถูกโพสต์เพียงแค่ 9 ชั่วโมงนะครับก็ถูกแชร์กว่า 3,000 ครั้งและมีผู้เข้ามารับชมกว่า 300,000 วิว พร้อมทั้งต่างวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา บ้างก็บอกว่างามไส้ทั้งส่วยทั้งวงไพ่ใช่ไหมท่าน ที่มันพูดผมตอบแทนท่านผู้กำกับเลยนะครับว่าอาจจุดจุดจุดส่วนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมไม่รู้จักผู้ขายในคลิปครับลอตเตอรี่ก็ไม่พบว่าขายเกินราคา และมีคอมเมนต์บอกว่าทุกจังหวัดค่ะที่ขายใบละร้อยย้ำว่าทุกที่ ซึ่งภายในคลิปเป็นการสนทนากันของผู้ขายลอตเตอรี่เจ้าถิ่นกับต่างนอกพื้นที่ โดยมีเนื้อหาใจความว่าลุงพกพาอาวุธไปขายลอตเตอรี่และยังขายเกินราคา โดยอ้างว่ามีสิทธิ์พกพาอาวุธและตำรวจไม่จับ ขายใบละร้อยก็ไม่จับ ถ้าจะขายใบละร้อยตำรวจไม่จับ ถ้ามีชื่ออยู่บนโรงพัก ถ้าเสียเดือนละ 250 บาท จะขายให้ตำรวจ100หรือว่าจะขายใครก็ได้ โดยจะเป็นพวกเดียวกัน ถ้าแผงไม่มีเลขก็โยนให้กัน เป็นการแลกกัน นี่คือพันธมิตรเข้าใจไหม แต่ต้องเสียทุกที่ ที่อำเภอวังโป่งก็เสียโดยอ้างว่าผู้กำกับเป็นผู้กำหนด ผู้กำกับชื่อสืบพงศ์เป็นผู้กำกับสภ.ชนแดน ถ้าจะเสียไปบอกใครก็ได้ในอำเภอชนแดน เพราะในอำเภอชนแดนมีสติกเกอร์ทุกแผง หน้าธนาคารหรือที่ไหนก็มีหมดกฎก็เป็นกฎกติกาก็เป็นกติกาที่นี่เสียก็ต้องเสีย จะไม่เสียไม่ได้ เสียแล้วมันสบายใจคือพวกเดียวกัน เข้าใจไหมเพื่อความสบายใจ ถ้าไม่เสียสักวันหนึ่งก็ต้องเจอ ถ้าเจอแล้วก็จะรู้ว่าเป็นอะไร เดือนละ250 บาท กินเหล้าแค่ขวดเดียวก็หมดแล้วใบละ10 บาทก็รวยแล้ว ด้านคู่กรณีก็โต้ตอบกลับมาว่าผมวิ่งขายแบบไม่มีโควต้าและไม่ได้ลงทะเบียนกับเขาไม่ว่าจะเตือนหรือว่าจะขู่ผมก็จะขายของผมเหมือนเดิม เพราะในการทำหากินมันอยู่ที่ฝีมือใครฝีมือมัน เลขก็ไม่เหมือนกัน วิ่งจากหนองไผ่มานี่60 กว่าโล ไปกับ120 กิโลหมดค่าน้ำมัน160 บาท จะให้จ่ายอะไรอีกคงไม่ไหวแล้ว
เอา
ผู้ใหญ่เลยเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงน้อง
การค้าขายนี่พกอาวุธได้ด้วยเหรอครับ
ก็กูมีสิทธิ์พกอ่ะ
เอา
แล้วตำรวจไม่จับกูด้วยไอ้น้อง
จริงเหรอครับ
จริงสิ
ขายร้อยก็ไม่จับด้วยเหรอครับ
ไม่จับ
อ๋
มึงก็ขายร้อยก็ไม่จับถ้ามึงมีชื่ออยู่บนโรงพักเข้าใจไหม
อ๋อ
ถ้ามึงเสียให้โรงพัก
เอาสติกเกอร์ยังไงครับเนี่ย
ถ้ามึงเสีย
ไม่สติกเกอร์ยังไง
เดี๋ยวถ้ามึงเสียเดือนละ250เดือนนึงใช่ไหมมึงมีชื่ออยู่โรงพักปุ๊บมึงจะขายให้ตำรวจร้อยมึงจะขายให้ใครก็ได้แล้วก็เป็นแต่พวก จะมีแต่พวกกูแล้วก็เรียกมึงมาเป็นพวกกูมีเท่าไหร่ก็ถ้าแผงกูไม่มีกูก็โยนให้มึงถ้าแผงมึงไม่มีกูก็โยนให้กูใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาสั่งกูไม่มีกูก็เอาของมึงแลกกันนี่คือพันธมิตรเข้าใจไหมแต่ต้องเสียทุกที่ วังโป่งก็เสียนะ
อ๋อวังโป่งก็เสีย
เสียถ้าไปที่ไปนะคือเขา จังหวะที่มันไม่เจอไอ้ที่พูดเนี่ย
แล้วใครกำหนดการมาครับเนี่ย
ผู้กำกับ
ผู้กำกับชื่ออะไรครับ
อ๋อสืบพงษ์ดิไปเลยไปบอกเลยผู้กำกับชนแดนชื่ออะไรไปถามรู้หมดเลยผู้กำกับ
ไม่ ต้องบอกชื่อมาครับ
ไปบอกเลยไปบอกเลย
บอกสุ่มสี่สุ่มห้าผมก็จ่ายไม่ได้เลยสิครับ
ไม่เข้าใจไหมถ้ามึงจะเสียน่ะมึงก็ไปบอกใครก็ได้ในชนแดนที่เขามีในอำเภอชนแดนมีโลโก้ทุกแผงเข้าใจไหมมึงไปแหกตาดูในหน้าธนาคารหน้าอะไรก็ช่างมีหมด
เอามีก็ช่างผมก็ส่งขาประจำผม
ขาประจำลุงไม่ว่าหรอกแต่มันต้องเสียเหมือนกัน
ใน วงไพ่ชนแดนสองวงก็ขาประจำผม
สักวันนี้ก็ต้องเจอ
เอา เจอเพราะอะไรล่ะครับ
ภายในปี 60 50เนี่ยมึงต้องเจอ ถ้ามึงไม่เสียนะแต่มึงไม่ถ้าเสียแล้วมึงก็ขายสบาย
ไม่ผมไม่หาผมประโยชน์ให้ใครทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีผลประโยชน์ให้ใคร
แล้วก็ไม่มีใครมาเรียกผลประโยชน์กับผม
ไม่เป็นไรน้องไม่เสียก็ไม่เป็นไรกูก็ให้มึงขายไปกูก็ไม่ว่าแต่ถ้ามึงเจอแล้วมึงก็จะรู้ว่าเป็นอะไรอะไร
ผมวิ่งขายแบบไม่มีโควต้าไม่ได้ลงทะเบียนกับเขา
กูก็ไม่ได้ลงทะเบียน
อ้าวนั่นแหละครับ
แต่ กูเตือนมึงไว้ถ้ามึงไม่เชื่อกูก็แล้วไปแล้วไปบอกด้วย
ก็ ไม่ใช่ว่าเตือนจะเตือนหรือว่าจะขู่ผมก็ขายของผมเหมือนเดิม
ไอ้ที่เขาบอกแล้วกูไม่ได้ครู เดี๋ยวเจอกูด้วยบอกวันนี้กูเจอกูแล้วเจอไอ้
เพราะว่า ในการทำมาหากิน มันอยู่ที่ฝีมือของใครของมันครับเลขก็ไม่เหมือนกัน
เลขไม่เหมือนกันกูก็รู้ แต่กฎก็ต้องเป็นกฎกติกาก็ต้องเป็นกติกาที่นี่เสีย
อ๋อครับ
มันก็ต้องเสียถือว่าไม่เสียไม่ได้
ครับ เออครับ ครับ
ขายได้อิสระทุกคนไม่ว่ากันแต่ถ้าเสียแล้วมันสบายใจคือพวกเดียวกันเข้าใจไหม
ครับ ครับ
น้องก็เป็นพวกเดียวกันโอ้โหนี่สบายใจลุงมี48ไหม เราเข้าใจคือเราจะเป็นพันธมิตรไอ้เดือนละ250มันโอ้ยกินเหล้าขวดเดียวก็หมดแล้ว
โอ้ ไม่อะผมไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แต่ค้าขายผมเสียค่าน้ำมันนี่ผมก็ แทบจะไม่เหลือแล้วหวยก็แพง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับใบละ10 บาทนี่มันก็รวยแล้วใบละ10 บาทงวดแล้ว
10 บาท วิ่งหนองไผ่มาเนี่ยนะรวย หนองไผ่มาเนี่ยวังโป่งเนี่ยเท่าไหร่60กว่าโลไปกลับ120โล ผมหมดค่าน้ำมัน วันละไม่ต่ำกว่า160 บาท
โอ้ยรถหาย
จินตรามาละเด้อ
เพราะที่ผ่านมากว่าจะได้มาถึงวันนี้ จินเองก็กว่าจะก้าวผ่านมันมาได้มันก็มีอุปสรรค เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้
สมที่ดีในสมพลัสอะไรจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัสเขาแรงจริงๆบ่ต้องเว้ามากมายเมื่อพี่อ่อนล้าสมพลัสดูแลสบายงานหนักแค่ไหนก็สู้ได้บ่ถอยไม่ใช่ช้าแววตาสดใส ไม่ซึมเศร้ามีแต่หัวไวไวแรงดีมากมาย สมพลัสได้เด้อ เสริมแรงดีสมพลัสสิแรงดีแท้ สายตาสมองสดใสว่า เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ได้เสมอมาเด้ออายเด้อมีสมพลัสไว้คู่กายต้องฝ่าฟันชีวิตมากมายสู้ไม่เคยตายใจไม่เคยลา จะล้มกี่ครั้งยังมีแรงลุกขึ้นมา ก็สมพลัสดูแลดีหนักหนาอายุวัฒนะ พวกเรามาดื่มสมพลัสกัน สมที่ดีในสมพลัสอะไรจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัส ต้องสมพลัส